โอ้ย ฮ้องเอิ้นแล้ว มื้อนี้มาขุดปูเด้อจ้า เฮาขุดปูมื้อนี้ โอ้ย ฮ้อนทั้งเมื่อย กว่าสิได้ อีปูนา
เอาละ
เรื่องสิอ่อมขาย อุ้ย ตัวบักใหญ่นะวะ โอ้ มีแต่มันๆ เลยปู หาฮูยากจังยาก นี่ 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 ฮูบักใหญ่เลย มันงัวกะถ่า งัวถ่าเข้าคอก โชค รอไปก่อนโชคเอ้ย แลมโบ้ แลมโบ้มาขุดปูติ โบ้ หน้าบาดเบิด
หมดละ
โอ้ย ตัวใหญ่ปูเนาะ ไปอ่อมมื้ออื่นพอดีเด้อ พ้ออีกบ่ พ้ออีกบ่
เอาละ ปิด อ่ะ ได้แค่นี้
โอ้ หลายอยู่ พออ่อมอยู่
เออ หน้าไผมาถมอยู่นะ
ดินแก่นหลายเด้อพี่น้องเอ้ย ขุดปู <laughs> งัวกะถ่ายเข้าบ้าน โชค โชคเอ้ย ปูนา ปูนา มีแต่มันๆ เด้อ เบิ่งสับ สับถืกมันมันออกเลย เหลืองๆ เลยมันมัน อ่อม มันหน้าแล้ง ก็เพียงแห้ง เออ กลับบ้าน กลับบ้าน อ้าว ปู ปู ปูนา เออ อย่ากัดเด้อ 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 อันนี้โชคเข้าบ้านแล้ว ป๊าด เอาหูนี่บักใหญ่เลย จับแรงๆ เร็วๆๆ หูเดียว หูเดียว หูเดียวใหญ่คักกว่าหูนี่ สิไปนะพ่อหลาย <laughs> คนขุดหิวน้ำแล้ว โอ้ย
แข็ง
มื้ออื่นมาขุดใหม่
มื้ออื่นน่ะมันโค้มาขุดเลย
เนาะ มื้ออื่นมาขุดทางพุ้น ดินทรายพุ้นน่ะ เอาเลาะน้ำ มันสิบ่ขึ้นมาขุดเด้อหือ ขุดหูเด้อหือ อาจสิมีเด้อ เพราะว่า ตกโขงไป ตกแล้ว พามาชมขุดปู ปูนามีแต่งามๆ ขุดปูไปออม โอ้ย ตัวบักใหญ่เลย เบิ่ง งามแท้ ปูนาตัวใหญ่ๆ พอแล้วนะ คนขุดเมื่อยแล้ว <laughs> แลมโบ้ เมื่อยบ่แลมโบ้ จัสติน จัสตินเตรียมตัวเข้าคอกแล้วเต้ จัสตินน้อย เบิ่งแล้วกดติดตามนะจ้า เข้าบ้านก่อนบัดนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ปูนาเคิ่งคุเลย